สนับสนุนโดย WorldGas เคียงข้างสร้างรอยยิ้มแก๊สหมดกดสั่ง WorldGas 02 272 3333สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการทาชนก้นครัวกันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้รายการเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันใกล้ๆและไปเสาะหาแหล่งวัตถุดิบที่เด่นแปลกและบางอย่างอาจจะยังไม่เคยเห็นกันแบบตัวเป็นๆก็ได้ซึ่งวันนี้พิธีกรคนสวยน้องกุ๊กไก่เขาได้ทาทนรับเชิญเป็นชายหนุ่มรูปหล่อในชานนมาช่วยปวนแม่ ช่วยเพิ่มดีกรีกองเชียร์ในรายการวันนี้อีกด้วยซึ่งการแข่งขันจะเป็นอะไรและสถานที่จะเป็นที่ไหนให้สองพิธีกรของเรากุ๊กไก่กเล่นในนนพาไปเที่ยวกันเลยดีกว่าส,สวัสดีคุณผู้ชมขอต้อนรับนะคะสู่รายการท้าชนก้นควรนะคะกับกุ๊กไก่ค่ะพพนพนธ์หันสกินค่ะทางช่องฟูด้ดแพลนเองนะคะ วันนี้อุไก่พาคุณผู้ชมค่ะกลับมา Back to School เองนะคะเราอยู่ที่โรงเรียนบัวแก้วเกษรค่ะอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเองนะคะแต่ว่าวันนี้คุณผมูม้ชมอมก็มีแขกรับเชิญนะคะก็ฟิลฟเนี่ยได้อยู่เพราะว่าเขาเนี่ยก็แบบเป็นนักสดแสดงเป็นนักดนตรีอยู่ในวงที่แบบว่าเอ้ยเป็นนักเรียนเท่ๆน่ารักเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบบรยแบนหน่อยๆเองนะคะวันนี้เนี่ยเขามาแบบ พิมพ์มาเรียนหนังสือหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะคะต้อนรับแขกรับเชิญคุกไก่ด้วยนะคะเด็กชายชาญนนท์ขันเข่าเข้ามาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีลูกโอ้ยขันละเ,เออโทษนะครับพอดีต,อต,อตึกสองไปทางไหนครับตึกสองตึกสองเนี่ยเนี่ยเดินผ่านเข้าไปนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เดินตรงลงไปก็จะเจอ ห้องน้ำชายค่ะอ๋อนั่นชั้นใต้ดินหรือเปล่าครับเออห้องน้ำชายค่ะห้องมือหรือเปล่าครับสวัสดีน้องนอนสวัสดีครับสวัสดีนอนเดี๋ยวนะ้ำเอากระเป๋าไข่ามาหน่ยแกไหนดูด,ดิกระเป๋าไข่เนี่ยมาเรียนอ้อเป็นโรงกระเป๋าโรงเรียนนี้ด้วยนะใช่ไหนอยากรู้มีอะไรบ้างข้างใน ยาพยุกของน้องเขาอะไรนะยิ้มก็มาจริงเหรอครับผมน้องอยู่แถวนี้แล้ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับค่ะต้อนรับด้วยนะคะวันนี้ครับเชิญไก่นั่นคือชานนเองครับผมน้องโนนออกัสครัเออตอนนี้เป็นไงบ้างก็ช่วงนี้ใช่ไหมครับก็สบายดีครับแล้วก็ทํา พิธีกรอย่างเงี้ยครับอยู่หลายที่แล้วก็มีดีเจด้วยครับผมตายแล้วตอนนี้เป็นแบบดีเจเสียงสายแล้วออกัสเป็นไงบ้างวงออร์แกสตอนนี้เนี่ยก็พักอยู่ครับเพราะว่าอพักนานนะอะไรนะครับคือพักนานจริงๆแล้วสมาชิกตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด13คนแต่ว่า13คนนี่แกจะไปเล่นฟุตบอลเหรอจริงๆแล้วเราเป็นซูเปอร์จูเนียร์เมืองไทยนะ13คนเนี่ยคือเรียนจบปุ๊บเนี่ยก็เลยไปเรียนต่อที่ต่างประเทศซัก4คนก็เลยต้องพักก่อนครับพักไว้ก่อนใช่ไหมแต่ว่า ก็ยังสามารถจมน้องนนได้ใร่แล้ครับดีเจแล้วมีละครด้วยละครใช่ครับอยู่ทางช่องไทยพีบีเอสครับเ้ยไม่ธรรมดาแต่จริงๆแล้วน้องนนเนี่ยเคยมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราแล้วใช่ครับผมคราวที่แล้วเนี่ยเราไปร้อนหวายร้อนหวายกันโหทำไมอ่ะสนุกมากสิวันนี้เนี่ยพี่พานนมาที่โรงเรียนมาที่โรงเรียนแต่ว่าเราเนี่ยมีเป็นสุดยอดพระคุแม่ครัวซึ่งหลายๆคนเนี่ยบอกว่าการทำอาหารเนี่ยจริงๆแล้วจำเป็นจะต้องเป็นแบบพ่อครัวอย่างเดียวเลยหรือเปล่าต้องเป็นแบบว่า คนที่ทาอาหารมีตําแหน่งเป็นเชฟหรือเปล่าจริงๆเราไม่ต้องนะคะใครที่สามารถทําอาหารได้อร่อยคนก็มีสิทธิ์ที่จะคว้ากันไปกับตะหลิวทองคําำแต่ว่าโจทย์หลังเราอันนี้มีวัตถุดิบด้วยมีวัตถุดิบด้วยเหรอครับใช่แล้วก่อนเราจะไปรู้ว่าวัตถุดิบคืออะไรนะคะที่ล่าหลุมแก้วถ้าเกิดถามว่าจะไปเที่ยวได้ที่ไหนนนลองคิดดิไปเที่ยวหนที่ไหนที่ล่าหลุมแก้วเนี่ยคือจริงๆแล้วน่บ้านผมก็มีที่ทางอยู่ที่นี่เดี๋ยวนะคือแกจะบอกว่าแกมีฐานะอยู่ที่นี่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือมีฐานะครับ ฐานะยากจนครับผมร้อเล่นฉันก็อว่าจริงเหรอม่ฐานะหรอคือราหลุมแก้วเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงที่นี่เนี่ยเขาจะนึกถึงวัดเจดีหอยอและดูมีความรู้มีความรู้ครับคือที่นี่เนี่ยเขาจะมีหอยค่ะคุณมค่ะมันอ่านสคริปต์มาค่ะคือเขาจะมีหอยที่เหมือนกับว่าศักดิ์สิทธิ์อะแล้วก็เป็นคนที่นี่เขาจะไปไหว้ที่นี่กันอ๋อไปสักการะเทพินนะคะเดี๋ยวเราไปทำมร้จักกันดีกว่าว่าวัดเจดีหอยนะคะหน้าตาเป็นยังไงค่ะดูกันเลยค่ะ ไปไหน <Después S 2> ไปไหนจะไปเรียนเหรอเจอกันก่อนที่จะไปเจอกองเชียร์งานนี้ขอพามาเจอกองหินสุดแปลกแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวของที่จังหวัดปทุมธานีกันก่อนดีกว่าเอ้าเห็นกันตั้งแต่ไกลเลยนะครับสำหรับสัญลักษณ์ของสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันในวันนี้นั่นก็คือเจดีย์หอยสงเชลูดสร้างความตื่นตะลึงให้แก่ผู้ที่พบเห็นองค์นี้แหละครับ ซึ่งที่มาของเจดีย์หอยนี่ก็คือหลวงพ่อทองเกลึงสุนทโรท่านนิมิตเห็นว่าสถานที่แห่งนี้เมื่อ8ล้านปีก่อนเป็นเมืองใหญ่จึงมีความตั้งใจที่จะสร้างพื้นที่แห่งนี้ให้เป็นบริเวณอารามวัดขณะที่กำลังขุดบ่อเพื่อไว้กักเ,เก็บน้ำก็ได้พบกับเปลือกหอยนางรมยักษ์ที่มีอายุนับพันพันปีเป็นจำนวนมหาศาลสุดท้ายหลวงพ่อจึงนำเปลือกหอยนางรมยักษ์ที่พบมาสร้างเจดีย และใชยชื่อวัดเจดีหอยมาจนถึงปัจจุบันเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดปทุมธาน,นีเลยทีเดียว ตายแล้วเรียกว่าเป็นแบบสันที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามาที่ล่าหลุมแก้วเนี่ยเราไม่ได้ไปแวะที่วัดเจดีย์หอยเนี่ยนะครับจะถือว่ามาไม่ถึงเกิดมาแล้วอย่าลืมแวะไปที่วัดเจดีย์หอยนะคะครับผมแต่ว่าช่วงหน้าค่ะนนเราจะไปตามหาวัตถุดิบกันซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูในตึกเรียนดีกว่าเพราะวันนี้เรามาที่โรงเรียนกันนะที่เรามากันที่นี่เนี่ยเพราะว่า ลานประลองของเราการ,รแข่งขันเนี่ยเราจะแข่งกันที่นี่อ๋อแข่งที่โรงเรียนเหรอครับใช่ค่ะแต่ไม่ใช่นักเรียนแข่งจัดเดี๋ยวมาติดตามแล้วกันว่าทุกอย่จะเป็นอะไรผู้เข้าแข่งขันจะเป็นใครและเมนูเด็ดจะเป็นอะไรช่วงหน้ากับไทยชนก้นคว้าอยากรู้ <ขา S 2> อยากรู้ <นะ S 2> อยากรู้อยากรู้เหมือนกันล่าหลุมแก้วแกงหลุมแก้ว